สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ชั้นเรียนในวิชาค
คริสจริยธรรม
ริสตจริยธรรมนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันในการเรียนในรูปแบบ
ออนไลน์
นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็พบกับครูรุตและ
ครูแซมครับผม
ครูแซมนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ และแน่นอนนะครับที่ผ่านมามีวันสำคัญวันหนึ่งนะครับ ที่เพิ่งผ่านไปไม่นานนี้เองนั่นก็คือวัน
วันเด็ก
วันเด็กแห่งชาตินะครับ ก็วันนี้ครูแซมครับ ผมอยากจะถามครูแซมนิดนึงนะครับว่า
ครับ อ่า
อยากให้ครูแซมเนี่ยเล่าประสบการณ์ตอนเด็กๆนะครับ ว่าเอ๊ะครูแซมมีวีรกรรมอะไรที่รู้สึกว่า แสบมากๆเลยในตอนเด็กๆนะฮะ
ก็ที่จริงก็มีอยู่หลายเรื่องนะครับเพราะว่าครูแซมเป็น ตอนเป็นเด็กเนี่ยเป็นคนที่ซนมากนะครับ
ซนมากเลยนะครับเด็กๆ
อ่า ก็เอาเรื่องนี้ก็แล้วกันตอนน่าจะสักป หก เนาะ
อ่าป หกนะฮะ
ปหก แล้วก็มีเพื่อนอยู่มหนึ่ง ก็ชวนกันไป ที่แม่น้ำ
อืม
จะไปหาปลาชอบชอบไปเล่นน้ำไปหาปลาอะไรเงี้ยครับ ก็ ปั่นจักรยานไปครูแซมก็เป็นคนสอนเนาะ
อ่าฮะ
แล้วก็พอไปถึงที่ ที่แม่น้ำปุ๊บเราก็ลงไปเลย เดินไปตามหินนะครับ
อ่า
พอดีครูแซมก็มีอุปกรณ์จับ เอาไว้เก็บปลาก็คือขวด
อ่าขวดนะ
แต่ก็เป็นมันเป็นขวดแก้วครูรุต
ขวดแก้วนะฮะ
อ่าขวดแก้วเหมือนขวด น้ำอะไรตามเซเว่นอะไรเงี้ยนะ
อ่าฮะ
แล้วก็ พอเดินไปสักพักหนึ่งก็ไปเหยียบหินก้อนหนึ่งที่มันมันลื่น
อ่ามันลื่น
เพราะว่ามันมีตะไคร่เนาะ
อ่า
แล้วก็ ล้มลงไปแต่มือเนี่ยไม่ยอมปล่อยขวด
มือไม่ยอมปล่อยขวดนะนักเรียน
ดังนั้นดังนั้นไอ้ขวดที่จับเนี่ยมันก็กระแทกกับหินแล้วก็มันแตก
อ่า
แตกคามือเลย
ครับ
นะครับแล้วก็มันบาดตรงตรงนี้นะครับ
อ่านะครับ
ตรงนี้เข้าเข้าไปลึกเลย เลือดก็เลยไหล พุ่งออกมา
เลือดพุ่งออกมาเลยนะนักเรียน
ตอนนั้นจำจำได้มันปูดออกมาแล้วก็มันก็ไหล หยดลงมาเนี่ย แล้วสักพักหนึ่งเราก็เริ่มมึนอยากจะอยากจะนอนเหมือนเหมือนกับง่วงยังไงก็ไม่รู้
อา
ก็บอกเพื่อนให้ กลับบ้านรีบพากลับบ้านหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเพื่อนก็รีบปั่นจักรยานกลับบ้านพอไปถึงบ้านปุ๊บ ก็ไม่มีใครอยู่บ้านแม่ก็ออกไปข้างนอกน่าจะไปตลาด ครูแซมก็ หาหมอนด้วยความ เหมือนกับมันอยากนอนอะเนาะ
อะฮะ
ก็หาหมอน มาวางไว้ตรงพื้น
อา
แล้วก็นอนลงไป
<chuckles>
แล้วก็เอา ผ้าขนหนู พันพัน
พันมือเอาไว้นะครับ
แล้วก็นอนสักพักหนึ่งแม่กลับมา
<chuckles>
ไอ้ผ้าขนหนูเนี่ยที่พันเนี่ยแม่ก็สังเกตเห็น เห็นเลือดมัน
เลือดนะครับ
มันมันซึมออกมาเยอะอะไรเงี้ยแม่ก็ตกใจในที่สุดสรุปก็คือ ถูกลากไปโรงพยาบาล แม่ก็ให้พ่อเอาไปโรงพยาบาล
<chuckles>
พอไปถึงห้องฉุกเฉินปุ๊บเนี่ย
อืม
หมอทั้งหมอทั้งพยาบาลก็โอ้โหก็มาลุมกันใหญ่เลยแล้วก็ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจจะเย็บให้
<chuckles> อา
แต่ว่าประเด็นก็คือว่าครูแซมเนี่ยก่อนหน้านั้นน่ะ
เย็บแผลนะครับ
ที่โรงเรียนเขาจะถอนฟัน
อา
แล้วก็พอฉีดยาชาปุ๊บสักไม่ถึงห้านาทีจะเป็นลม
อืม อืม
เป็นลมแล้วก็เขาก็เอาขึ้นรถพยาบาลแล้วก็ไปโรงพยาบาลเลย
อืม
จำได้ประมาณนะ ก็เลยจำก็เลย ตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้ก็เลย เข้าใจว่าแพ้ยาชา
อ๋อ
อ่า
แพ้ยาชา
พอตอนนี้กลับกลับมาตอนตอนที่กำลังจะเย็บแผลเนี่ย ก็คุณแม่ก็บอกหมอกับบอกพยาบาลบอกว่าครูแซมเนี่ยแพ้ยาชา
<chuckles> คุณแซมแพ้ยาชา
เอาทำไงอ่ะดังนั้นวิธีการของอ่าของหมอก็คืออยู่
<chuckles>
ให้ กินยาพารา
กินยาพารา นะครับ เด็ก
ยายาพาราเนาะยาแก้ปวดเนาะ
ๆ อะฮะ
อ่า โดยที่ตอนนั้นก็เป็นคนที่กินยาเม็ดไม่ได้
อา กินยาเม็ดไม่ได้นะ นักเรียน
เอาต้อง ต้องแม่ต้องไปหาซื้อส้ม ส้มเนาะ
อะฮะ
แล้วก็เอายัดเข้าไปในส้มแล้วให้กลืน ให้กลืนไป อ่าสักพักหนึ่งอ่าหมอก็มาถามอ่าเริ่มหายปวดหรือยังอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เริ่มเริ่มหายแล้วครับ ในที่สุดเขาก็เริ่มเย็บ นะครับโดยที่เข็มเนี่ยไม่ได้เป็นเหมือนเข็มเย็บผ้า
อา นะครับ
มันไม่ได้ตรงแบบนี้นะครับแต่ว่า
ไม่ใช่เข็มเย็บผ้านะครับ แต่ว่าเข็มมันจะงอๆ
อ่ามันจะเป็นงองอแบบนี้เหมือนกับอ่า
เหมือนกับ เบ็ด
เบ็ดอ่าเหมือนตะขอเบ็ดเลยแต่ว่าอันอันหนากว่า
ตัวเบ็ดนะครับ อา
อ่าแล้วก็ ด้ายก็ผูกอยู่ปลาย
อา ใช่ไหม
เขาก็
เส้นไหมครับ
ล้วงเข้าไปแล้วก็ ตวัดขึ้นมา
ใช่
<laughs> แบบก็ ร้องไห้ลั่นโรงพยาบาลเลยนะครับแล้วก็เย็บเย็บเย็บหนึ่งแผลไปแล้ว สองแผลสามแผลในที่สุดก็เย็บเสร็จ
นะครับ
โดยที่พูดง่ายๆก็คือ ยาพาราที่กินเข้าไปไม่ได้ช่วย
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับเด็กๆ
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ <laughs> ก็ ครั้งนั้นก็เป็นอะไรที่จดจำ ตลอดชีวิตเลยว่าเย็บแผลสดนะครับ อะไรก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่ามือข้างนี้ก็เต็มไปด้วยรอยแผลนะ
อ่านะ
อันนี้ก็มีอีกรอยหนึ่ง ที่เย็บสดเหมือนกันนะครับ
อือฮึ
ประมาณนี้ครับ
อ่านี่ก็เป็นวีรกรรมของครูแซมนะครับตอนเด็กๆนะครับที่อ่ายังจดจำไม่ลืมนะครับอ่าเด็กๆมีวีรกรรมอะไรบ้างนะครับที่เด็กๆเนี่ยยังจำไม่ลืมนะครับอย่าลืมมาแชร์ด้วยกันนะครับและแน่นอนนะครับในช่วงของวันเด็กทุกๆปีเลยนะครับก็จะมีคำขวัญนะครับอ่าเด็กๆทุกคนรู้แล้วไหมครับว่าคำขวัญ
อ่า
วันเด็กประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้คืออะไรนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้ครูกับครูแซมนะครับก็จะได้นำมาบอกด้วยกันนะครับคำขวัญวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือ
เด็กไทยวิถีใหม่
เด็กไทยวิถีใหม่
รวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติด้วยภักดีมีคุณธรรมนะครับอันนี้ก็เป็นคำขวัญวันเด็กประจำปี
มีคุณธรรม
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ และก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนของเราเนาะสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือ
อืม การอธิษฐาน
การ อธิษฐานกับพระเจ้านะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้าด้วยกันนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าได้ทรงโปรดนำขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรอยู่ด้วยกับเด็กๆทุกคนในการเรียนการสอนถึงแม้จะเป็นในระบบออนไลน์แต่พระเจ้าจะทรงโปรดอวยพระพรเขาให้เขานั้นได้รับสติปัญญากำลังเรี่ยวแรงที่มาจากพระองค์ในการเรียนในการที่จะเข้าใจในทุกๆบทเรียนจึงอธิษฐานขอการทรงนำที่มาจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน วันนี้นะครับครูรุตกับครูแซมนะครับก็มีการ์ตูน สั้นๆนะครับในตอนหนึ่งมาให้เด็กๆได้ดูนะครับแน่นอนไม่เพียงแต่มีความสนุกสนานเท่านั้นนะครับแต่
มีข้อคิดด้วยนะครับ
อ่ายังมีข้อคิดด้วยนะครับก็ยังไงให้เด็กๆลองดูแล้วก็ลองติดตามว่าเราได้ข้อคิดอะไรจากการ์ตูนเรื่องนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับนั้นพวกเรา
ไปดูกันเลย
อืม อ่า อ่า เออไม่ไหนนี่
Hey, vous êtes cassés, alors du coup ici, alors à l'aventure. Alors, toi, toi, euh, toi aussi, toi, copain. Allez, go, on y va. Alors, vous allez séquer les artibus, toi, tu montes là-haut, tu vas dire. Alors, allez.
Hmm. Oh! Oh! Oh zut.
Allez, on y retourne, vas-y, toi, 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 et toi. Yeah! Yeah! Hey, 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 go!
Mm.
Hey, hey, toi, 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 et toi. Hey, go! Oh!
ฮะ
Venez tous, hein. Wow! Euh, je sais pas. Je raconte, je vois rien.
เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการ์ตูนที่ครูเนี่ยได้นำมาให้กับเด็กๆได้ดูนะครับ จากการ์ตูนที่เราได้ชมกันไปเนี่ยเป็นเรื่องราวของ
โจรสลัด
อ่าเป็นเรื่องราวของโจรสลัดนะครับ ที่ออกไปตามล่าหาสมบัตินั่นเองนะครับ
สมบัตินะครับ
แต่เขาเนี่ยก็ต้องพบกับความผิดหวังในทุกครั้งเลยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นจากตัวการ์ตูนตัวนี้นะครับ ก็คือเขานั้น ไม่
อดทน เขามีความอดทน
อ่าเขามีความอดทนและเขาเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้นั่นเองนะครับอ่าอดทนสู้อีกทั้งเรียนรู้จากความผิดหวังนั่นเองนะครับ
อ่า สุดยอดเลยด็อก
<laughs> เรียนรู้จากความผิดหวังเองในตอนแรกเนี่ยเขาทำไม
เรือชน
อ่าไปถึงปุ๊บอ่าไปลูกน้องคนหนึ่ง
อ่า
ส่องกล้องนะครับ แต่เอากล้องเนี่ยไปส่องใน
<laughs>
ข้างที่ปิดผ้านะฮะก็เลยมองไม่เห็นนะ
อ่า
สุดท้ายก็เรือก็ไปชนกับอ่าเป็นเสาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอ่าพอเขาเรียนรู้จากความผิดพลาดครั้งแรก ไปกลับไปเอาลูกน้องมาใหม่
อะไรจะขนาดนั้น
<laughs> กลับไปเอาลูกน้องมาใหม่ใช่ไหมฮะแล้วก็ไปใหม่นะฮะปรากฏครั้งนี้
อ่า เจอเรือรบอีกใช่ไหม
อ่าหลบอันที่แรกหลบอันนั้นได้ก่อน ไปถึงอันที่สองเจอเรือรบนะฮะ
อ่า
เอาลูกระเบิดทิ้งมาทีเดียว
ตูม
นะฮะ ยังไม่ยอมแพ้นะฮะกลับไปครั้งที่สามไปเอาลูกน้องมาใหม่
อ่า อันนี้ช่วยไม่ได้อันที่สามก็ช่วยไม่ได้จริง
ไปหลบก้อนหินได้หลบเรือรบได้นะฮะไปถึงเกาะสมบัติแล้วนะฮะเอาสมบัติ
ๆอ่า ได้มาด้วย
ใส่เรือแล้วนะฮะปรากฏว่าสมบัติทำไมครับ
อ๋อ จมเรือสมบัติจมเรือ
ก็หนักเกินนะจะทำให้จมเรือไปหมดเลยนะฮะหลังจากเรียนรู้ในครั้งที่สามแล้วครั้งที่สี่กลับไปเอาลูกน้องมาใหม่นะฮะ มาใกล้จะถึงฝั่งแล้วครูแซมเป็นไงครับ
คาเค้นตบครับ
<laughs> เจอคาเคนตบเรือล่วงไปนะครับอันสุดท้ายเนี่ยดูเหมือนเขาจะหมดหวังละ
อืม
ดูเหมือนเขาจะย่อท้อละแต่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่หยิบยื่นโอกาสให้เขานะครับทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะมีแรงที่จะสู้ต่อนะครับแล้วก็ไม่ยอมแพ้สุดท้ายแล้วถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นว่าตอนสุดท้ายแล้วเขาจะพิชิตขุมสมบัติได้หรือเปล่านะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นจาก
อ่า
โจรสลัดคนนี้นะครับก็คือ
เขาไม่ยอมแพ้
เขาไม่ยอมแพ้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้จากเรื่องราวในการ์ตูนเนี่ยก็สอนเราเนาะให้เรียนรู้ในเรื่องของ
ความอดทนอดกลั้น
อ่าความอดทนความอดกลั้นนะครับ
อดใจครับ
อ่าการอดใจความอดทนหมายถึงอะไรครับครูแสบ
ก็เป็นการทนต่อสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่เนาะ
อืม
กั้นใจ ต่อสิ่งที่เรา อาจจะอยากได้
อ่าใช่ครับ
อ่าครูแซมอยากถามครูรุตว่า
อ่ะฮะ
ครูรุตเคยต้องอดทนกับอะไรบ้างไหมครับ
อ่า
ที่ผ่านมา
เคยอดทนต่ออะไรบ้างนะครับก็มีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับที่ทำให้คุณรู้สึกว่าความอดทนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆเลยนะครับเมื่อเราอดทนสำเร็จนั่นก็คือการที่คุณรุตเองได้เก็บเงินซื้อโทรศัพท์ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็เป็นโทรศัพท์เครื่องแรกในชีวิตด้วยนะครับก็ในตอนนั้นเนี่ยเราก็ยังยังเรียนอยู่เนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะการ เก็บเงินซื้อของโทรศัพท์สักอย่างหนึ่งเนี่ยมันรู้สึกว่าโอ้โทรศัพท์เครื่องนึงมันค่อนข้างแพงนะครับเราก็ค่อยๆเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเอ๊ะความอยากได้ของเราเนาะความอยากได้ของเราเราก็อยากได้เร็วๆใช่ไหมครับแต่ว่าด้วยเงินที่เรามีก็ไม่สามารถที่จะซื้อได้นะค่รับเราก็ต้องคอยเก็บเงินความรู้สึกนั้นมันเหมือนกับ
อืม อ่า ใช
อยากได้ก็อยากได้มันรู้สึกทรมานมาก
มันลอยมา
<laughs> นะครับอ่าจนเราก็พยายามทำทุกอย่างหางานนู้นนี่นั่นทำนะครับ
อืม
จนเราสามารถที่จะเก็บเงินแล้วก็สามารถซื้อโทรศัพท์
นานไหมครับ
ได้เป็นของตัวเองก็โอ้เกือบปีนะครับ <laughs> เกือบปีนะครับก็ ถือว่าโอ้ความอดทนรอคอยตรงนั้นเนี่ยมันก็ประสบความสำเร็จ
ครูแซมเพิ่งนึกได้
นะครับ
มีนักเรียนคนหนึ่ง ตอน ตอนที่อยู่ป สี่
อ่ะฮะ
เขามาบอกกับครูแซมว่า เออครูครับผมกำลังเก็บเงินครับ
อืม
อ่าแล้วพอขึ้นป ห้า
ครับ
น่าจะขึ้นป ห้าเนาะ
อ่ะฮะ
หนึ่งปีเขาก็เขาก็มาถามครูครับครูจำผมได้ไหมครับ
อ่า
ครูก็ถามว่าจำจำเรื่องอะไร
อ่ะฮะ
อ่า ครูก็อ่าเขาก็บอกว่า ปีที่แล้วครูครูบอกให้ผมเก็บเงินและให้อดทนเก็บเงินครับ
อ่า
อ่าแล้วคุณแล้วครูครูก็ถามว่าแล้วตอนนี้ อ่า ทำยังไงเก็บบ้างเขาบอกว่า ก็เวลาไปไปรดน้ำไปไปบ้านบ้านคุณยายคุณยายก็ให้รดน้ำต้นไม้ถือของอะไรเงี้ยก็จะได้ยี่สิบบาทสิบบาทบ้างอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
คุณคุณรู้รู้ไหมว่าว่าวันนั้นอะผ่านมาประมาณหนึ่งปีเขามีเงินเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับคุณแซม
เขาบอกว่าตอนนี้ผมมีเงินห้าหมื่นแล้วครับ <laughs> เมื่อแทนก็ช็อกไปเลยนะครับ
<laughs>
แค่ปีเดียวได้ห้าหมื่นนะครับ
ปีเดียวได้ห้าหมื่น
ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับเป็น
สุดยอดมากๆเลย
เอาที่จริงก็เป็นอะไรที่ หนุนใจครูแซมในด้านการเก็บเงินอยู่เหมือนกันเนาะ
อ่านะครับ
อ่า
ก็เราจะเห็นว่าผลสุดท้ายของการที่เราสามารถที่จะอดทนอดกลั้นได้เนี่ยเราก็จะพบกับความสุขนะครับดังในพระคัมภีร์ในตอนหนึ่งนะครับในพระธรรมยากอบบทที่หนึ่งข้อที่สิบสองครับเดี๋ยวครูกับครูแซมจะอ่านพร้อมกันนะครับหนึ่ง สอง สาม คนที่อดทนต่อการทดลองใจ
คนที่อดทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุข
ก็เป็นสุขอีกรอบหนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สาม
คนที่อดทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุข
คนที่อดทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุขนะครับนั้นคนที่สามารถอดทนต่อการทดลองใจต่อการอดทนอดกลั้นในสถานการณ์ต่างๆได้เนี่ยก็สุดท้ายแล้วผลของมันก็คือความสุขเหมือนกันนะครับตอนเด็กๆเนี่ยครูเก็บเงินซื้อโทรศัพท์เองพอครูได้โทรศัพท์มาครูก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นอะไรที่
อืม คุ้มค่า
มันคุ้มค่าและมันก็สุดยอดมากนะครับแล้วก็มันก็เป็นความสุขของเรานะครับเหมือนอย่างนักเรียนของครูแซมเองเห็นไหมฮะที่ไม่เพียงแค่เขาสามารถที่จะเก็บเงินได้ค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็
ตอนนี้น่าจะน่าจะ ทะลุห้าหกหมื่นไปละ
อ่าก็นอกจากความสุขของเขาก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้ทั้งครูแซมแล้วก็รวมถึงตัวครูด้วยนะครับอ่าสุดท้ายนะครับครูก็ฝากคำถามไว้เนาะถือว่าเป็นแบบฝึกหัดละกันสั้นๆนะครับก็หลังจากที่เราดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้นักเรียนเนี่ยไปคอมเมนต์ตอบคำถามด้านล่างใน
อืม
ช่องคอมเมนต์ใน Classroom ได้เลยนะครับ
ว่า
อ่าคำถามข้อที่หนึ่งก็คือ ให้นักเรียนบอกประสบการณ์การอดทนหรืออดกลั้นของนักเรียนมาหนึ่งประสบการณ์
คนละหนึ่งคนละหนึ่งอย่างเท่านั้นนะครับ
อ่าคนละ หนึ่งอย่างนะครับและข้อที่สองก็คือ
เวลาที่เราผ่านประสบการณ์มาแล้วเนี่ยอดทนแล้วเนี่ยเราเห็นผลของการอดทนของเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
อ่านี่นะครับก็เป็นสองข้อนะครับนักเรียนก็เข้าไปตอบอ่าคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับหลังจากที่เราตอบนะครับก็ให้เราเขียนชื่อนะครับเลขที่แล้วก็ชั้นของเราให้ชัดเจนนะครับสุดท้ายนี้นะครับครูรุตกับครูแซมนะครับก็ต้องขอลาเด็กๆกันไปก่อนนะครับอ่าสุดท้ายละขอพระเจ้าอวยพระพรเด็กๆทุกคนนะครับบ๊ายบาย